สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะ อย่าลืมนะคะพักยก 24 พักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะคะ พักยกผู้สนับสนุนรายการ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ แอดมานะคะ @pk24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ @pk24 พักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ นี่ก็บรรยากาศแถวเล้าไก่ก็ในบริเวณบ้านมาให้ดูนะคะ ก็ไม่มีอะไร จะไปถ่ายอะไรอยู่ทุ่งนาหนูกลัวคนว่าหนูเป็นบ้าเป็นบอ ตกเย็นมามันก็ไม่มีอะไรนะอยู่ตามต่างจังหวัดนะ
วันนี้หนูจะมาวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยนะคะวันเสาร์ที่
ก็อัปเดตล่าสุด
15 มิถุนายน 2567 นะคะศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมายนะคะช่อง 3 HD ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึง 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะคะคู่ที่ 1 ถ่ายทอดสดนะคะเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 นะรอบน็อกเอาท์สิงห์ดำช.5 พยัคฆ์เจอกับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทคู่นี้ชกพิกัด 111 ปอนด์ค่ะและคู่ 2 นะคะก็ยังเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 นะรักดินแดงทีเด็ด 99 เจอกับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์นะคู่นี้ชกพิกัด 120 ปอนด์ค่ะและคู่เอกของรายการนะเป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อยรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะคะ122 ปอนด์สนับสนุนโดยยาฆ่าหญ้าตาหมาแดงปีที่ 13 นะคะเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์เจอกับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์คู่นี้ชกพิกัด 122 ปอนด์และคู่ที่ 4 นะคะสรันบองสอทรงธรรมเจอกับไซบ็อกธรรมศาสตร์รังสิตนะคู่นี้ชกพิกัด 116 ปอนด์ค่ะและคู่ 5 นะคะเพชรแสนคมตอย้ำสวนเจอกับเพชรกระบี่ลาวัยบ็อกซิ่งแคมป์นะคู่นี้ชกพิกัด 101 ปอนด์ค่ะณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะคู่ที่ 1 เริ่มเลยนะคะเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่ 12 รอบน็อกเอาท์นะสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์เจอกับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะคู่นี้ชกพิกัด 111 ปอนด์ค่ะมุมแดงนะเป็นนักชกอายุ 18 ปีนะเจอรุ่นน้อง 17 ปีนะวันพักวันซ้อมความพร้อมของนักมวยนะมุมแดงอยู่ที่ 1 เดือน 3 วันนะส่วนแสนเชิงนะคะอยู่ที่ 5 เดือนกับอีก 1 วันนะคะความพร้อมนี่มองว่าสิงห์ดำดูดีกว่านะคะส่วนสูง 172 เซนติเมตรวัดได้นะสูงกว่าคู่ต่อสู้ 169 สูงกว่ากัน 3 เซนนะคะมุมแดงเป็นมวยมาจากศรีสะเกษชกกับมวยกรุงเทพนะวันนี้มวยเข่ากับเข่าเจอกันนะคะมุมแดงซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์ส่วนน้ำเงินนะซ้อมที่ศักดิ์ชัยโยร่มเกล้านะคะน้ำหนักปล่อยๆของมุมแดงอยู่ที่ 54 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 110 ปอนด์นะวันนี้ชกพิกัด 111 ปอนด์นะเจ้าสิงห์ดำเพชรหนองบัวหรือสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันเหลี่ยมเข่าดีนะหักแทงสู้แก่งตายแรงนะคะเร่งได้มีหมัดศอกสลับกล้าแลกกล้าสวนนะคะก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่ชกสนุกนะคะ ส่วนน้ำเงินนะคะ ก็น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 53 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 108 ปอนด์นะคะ วันนี้ชกนอกเวทตัวเองนะ 111 ปอนด์ก็เพิ่มเวทมาชกนิดหน่อยนะ ก็เจ้า แสนเชิงศักดิ์ชัยโชตินะหรือเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะสไตล์การชกเป็นมวยสูง ยาวเข่าแหลมแทงเจ็บหน้าขวางหน้าแทงแรงดี ก็ปั๊มรัดฟัดตีนะคะแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ก็ปลายมั่นคงค่ะ ก็แข็งแกร่งแข็งแรงนั่นแหละ <laughs> ภาษามวยหนูไม่เก่งนะคะ คู่นี้นะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะ ความพร้อมนะคะ มุมแดงดูดีกว่ารายการต่อเนื่องกว่านะ สิงห์ดำนะคะ3ฟอร์มล่าสุดเคยชนะคะแนนพายงามสอนนฤมลที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือน3ปี67เดือน4ปี67ก็มาแพ้คะแนนเจ้าพญาไฟต่อย้ำสวนนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือน4ปี67เดือน5ปี67ล่าสุดนะมาแพ้เพชรประภาพรสอเดชพันธ์ที่ศึกมวยไทย7สีนะคะ ไฟนี้หนูก็ดูอยู่นะหนูอุตส่าห์ อยู่ที่เจ้าสิงห์ดำนะวันนั้นก็โดนเหมือนกันนะ <laughs> มาดูคู่ต่อสู้นะคะ เจ้าแสนเชิงนะคะ ก็ห่างเวทีไปนานนะ ความพร้อมดูเป็นรองนะคะ3ฟอร์มล่าสุดเดือน9ปี6นะมาชนะคะแนนพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะเดือน10ปี66ก็มาชนะน็อกยก3หยกมณีสวนจากคาเฟ่นะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดเดือน1ปี67นะคะก็มาแพ้เพชรอนันททหารพราน47นะคะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2นะ ก็ดูจากความพร้อมนะดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะวันนี้น้ำหนักนะอยู่ที่เจ้าสิงห์ดำชกน้ำหนักเวทของเขานะคะก็ไม่ลงทุนเยอะนะดูว่าได้เปรียบนะคะแล้วก็รายการต่อเนื่องได้ชกสม่ำเสมอนะคะชอบไปที่สิงห์ดำช5พยัคฆ์ค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่2นะคะ เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6นะคะก็รักดินแดงทีเด็ด99เจอกับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะคะคู่นี้ชกพิกัด120ปอนด์นะคะมุมแดงนะแทนนะคะเจ้ารักดินแดงทีเด็ด99นะคะก็อันนี้อัปเดตล่าสุดน่าจะเป็น
เป็นมวยมา
เจ้ารักดินแดงนะคะพรุ่งนี้นะคะจะเป็นของแท้แล้วนะคะอันนี้รักดินแดงนะคะทีเด็ด99เป็นนักชกอายุ18ปีนะส่วนสูง175เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะคะการผ่านมวย50ครั้งเป็นมวยขวามวยเข่าทำการฟิตซ้อมที่ทีเด็ด99น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่60กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่121ไม่เกิน132ปอนด์นะวันนี้ ก็ชกต่ำกว่า สูงกว่าเวทนึงนะคะก็เหมือนกับเวทเขานะคะ ก็เจ้า รักดินแดงทีเด็ด99หรือรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันสไตล์การชกเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าศอกแรงบู๊ดุดันยัดไส้แรงไม่หล่นปลายมีลุ้นนะคะปลายมีฮึดนะคะ ก็ วันพักวันซ้อมอยู่ที่27วันก็มองว่ารายการต่อเนื่องนะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะ ก็เคย ชนะน็อกยก2เจ้าเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน1ปี67เดือน2ปี67นะก็มาชนะศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดเดือน5ปี67นะมาชนะน็อกยก4สั่งลบทอไกเนตที่ศึกเจ้ามวยไทยและ3ไฟไร้พ่ายนะคะวันนี้ก็เจอกับเจ้า ชาติพยัคฆ์ลันนาวอเตอร์ไซนะคะ คู่นี้นี่น่าดูมากๆนะคะ ชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์นะก็ย้ายมาอยู่มุมน้ำเงินนะคะตอนแรกขึ้นรายการไว้ว่าอยู่มุมแดงนะคะเจอกับขุนไกรขุนไกรน่าจะถอนชกนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 16 ปีนะฟอร์มกำลังสดนะห่างเวทีอยู่ 1 เดือนกับ 4 วันมองว่าความพร้อมพอๆกันนะรายการต่อเนื่องส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลก็ผ่านการชกมวยมากว่า 50 ครั้งนะเป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่ลานนาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุงนะน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 119 ปอนด์นะวันนี้ชกนอกเวทนะ 120 ปอนด์ก็เพิ่มเวทมาคนละเวทนะคะเหมือนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักนะคะ สไตล์การชกเป็นมวยเข่าครบเครื่องมวยไทยหมัดศอกออกแรงนะรอสวนบี้ บทเบียดดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมีวินาทีทองบ่อยๆนะช่วงหลังๆสดเหลือเกินนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดของเจ้า ชาติพยัคฆ์นะคะก็เคยแพ้น็อก ชนะน็อกกิจมณีสวนจักรคาเฟ่เมื่อเดือน2ปี67ที่ศึกเจ้ามวยไทยเดือน3ปี67ก็มาชนะน็อกยก2เพชรก้านทองเกียรติยศยิ่งนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะแล้วก็เดือน5ปี67นะก็มาชนะน็อกยก3นนทนันศักดิ์ชานุนะคะที่ศึกเจ้ามวยไทยนะวันนี้เจอรักดินแดงนะคะสดกับสดเจอกันนะคะ หนูชอบไปที่ทีเด็ด99อ่ะคู่นี้ออกชอบไปที่มุมแดงนะคะชอบไปที่รักดินแดงทีเด็ด99จะเป็นฝ่ายชนะคู่นี้นะฟอร์มสดทั้งคู่นะคะแล้วแต่ชอบเลยเลือกเอาเลยค่ะก็มีโอกาส ชนะทั้งคู่อ่ะมีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่เพราะว่า เก่งทั้งคู่อ่ะ น่าดูอ่ะเป็นคู่ที่น่าดูมากๆนะคะหนูเลือกชอบไปที่ มุมแดงค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะคะก็เป็นการป้องกันแชมป์นะเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์เจอกับบุญชูส.บุญมีฤทธิ์นะคู่นี้เพิ่งเจอกันมานะคะก็เบียดเสียดสูสีมากๆนะคะวันนี้ก็น่าจะเป็นไฟล้างตานะคะ มุมแดงนะเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์นะก็ห่างเวทีอยู่ประมาณ1เดือนกับ2วันนะคะพอๆเท่ากันนะเขาเพิ่งเจอกันมานะคะก็ความพร้อมมองว่า ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะมุมแดงเป็นนักชกอายุ 21 ปีนะเจอกับนักชกรุ่นน้อง 20 ปีห่างกันแค่ปีเดียวนะคะส่วนสูงมุมแดงวัดได้ 171 เซนติเมตรเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้ 4 เซนนะเจ้าบุญชูสูง 175 เซนติเมตร มุมแดงเป็นมวยมาจากศรีสะเกษนะส่วนเจ้าบุญชูเป็นมวยใต้นะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะการผ่านมวยมุมแดงดูดีกว่านะ 60 ครั้งส่วนน้ำเงิน 50 ครั้งค่ะ มุมแดงเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเจอกับมวยขวามวยเข่านะคะเคยเจอกันมาแล้วนะคะ สูสีมากๆคู่นี้ก็เดายากนะไม่รู้จะออกใครอยู่ที่ร่างกายแล้วนะคะ มุมแดงทำการฟิตซ้อมที่ส.สมหมายบางกะปิ ส่วนเจ้าบุญชูนะคะซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์นะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่57กิโลนะมุมแดงส่วนเจ้าบุญชูอยู่ที่58กิโลน้ำหนักที่ดีที่สุดของมุมแดงนะคะอยู่ที่116ไม่เกิน121ปอนด์วันนี้ชก122ปอนด์นะคะก็เพิ่มเวทมาเวทหนึ่งนะคะส่วน น้ำเงินนะคะก็อยู่ในเวทเขานะชกในเวทของเขานะ122ปอนด์เขาชกเก่งอยู่ที่119ไม่เกิน123ปอนด์ค่ะ เพชรจักรจันทร์ส.สมหมายหรือเจ้าพรพรหมช.5 พยัคฆ์นะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งนะคะไล่แขนแทงเข่ากดตีหลักเหลี่ยมดีวงในดีก็ครบเครื่องหลากหลายนะคะหมัดหนักศอกแรงนะคะ ก็ได้รางวัลนะคะถ้วยได้รางวัลยอดมวยนะคะ ก็ถือว่าน้องได้ยอดมวยแล้วไงก็คือจะแบบว่าเก่งไม่เก่งหรืออะไรหนูก็เห็นใจน้องนะเวลาเพราะว่าเราเคยเจอคอมเมนต์ที่แบบว่ามันบั่นทอนจิตใจอย่างเงี้ยน้องเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหนูเป็นคนที่เห็นใจนักมวยนะสงสารไงไม่อยากให้ไปต่อว่าน้องนะคะแล้วทีนี้ฟอร์มน้องก็ drop ลงเรื่อยๆแบบว่ายิ่งโดนต่อว่าแล้วก็ยิ่งแพ้ยิ่งแพ้ใช่ไหมล่ะหนูก็เอาใจช่วยให้น้องเขาชนะสักทีนะคะก็รักนักมวยทุกคนแหละแต่เวลาฟอร์มใคร drop ลงก็อยากให้เขาเกิดสักทีจะได้มีกำลังใจนะ ส่วนเจ้าก้องชัยวัฒน์สไตล์การชกนะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าเสียบแหลมดุดันโยนเข่าฟันศอกสวนปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเดินติดติดดีนะโคตรอดทนอึดถึกทนเลยนะเจ้าบุญชูนะก็ก้องชัยวัฒน์เดิมนะก็ได้ มวยรอบนะเข้า4คนสุดท้ายนะได้อันดับ4นะก็ถือว่าเก่งนะติด1ใน4ก็เหมือนก็ได้เป็นแชมป์ปูนเสือนะคะ คู่นี้นะคะในข้อมูลนะเขาบอกว่าเจ้าบุญชูจะชนะนะหนูชอบไปที่เพชรจักจั่นนะคะมาดูฟอร์ม3ฟอร์มล่าสุดของเพชรจักจั่นก่อนแล้วกัน ก็เคยแพ้น็อกยก3ขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียน เมื่อเดือน1ปี67ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2เดือน3ปี67ก็มาเสมอกับทูมาโรเกียรติทรงฤทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทยเดือน5ปี67นะคะมาแพ้คะแนนบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรหนูมองว่าให้เพชรจักจั่นชนะก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่ว่าก็ให้เจ้าบุญชูชนะก็คือชนะนะคะก็เคารพ นักมวยเคารพกรรมการนะคะวันนี้แก้มือกันนะคะก็เอาใหม่ส่วนเจ้าบุญชูนะคะ3ฟอร์มล่าสุดเคย ชนะคะแนนโอเล่เล็กสอแก่นใจนะที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือน3ปี67แล้วก็เดือน4ปี67นะมาชนะน็อกยก4แก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เดือน5ปี67มาชนะเพชรจักจั่นช5พยัคฆ์คู่นี้นะหนูก็ชอบไปที่มวยรองนะเจ้าเพชรจักจั่นนะ จะเป็นฝ่ายชนะค่ะเพราะว่านั้นดูไม่แพ้นะคะก็ เลือกเอาเลยค่ะชอบใครคู่นี้นะคะหนูเลือกชอบไปที่เพชรจักจั่นนะอยากให้เขาเกิดค่ะฟันธง คู่4นะคะสรันบองสอทรงธรรมเจอกับไซบ็อกธรรมศาสตร์รังสิตคู่นี้ชกกันพิกัด116ปอนด์นะอุ้ยเจ้าสรันบองหนูไปย้อนดูฟอร์มเขาชนะน็อกเจ้า อะไรนะ เจ้าที่จะชกช่องเจ็ดสีคู่หนึ่งอะ ฟอร์มโหดมากๆเลยนะสรันบองนี่น่าจะเป็นมวยพม่าหรือเปล่า <laughs> หนูเห็นเขาชื่อสรันบองเป็นมวยจากสมุทรปราการนะ <laughs> เห็นไฟเดียวติดตาเลยนะคะก็เป็นนักชกอายุ19ปีนะสูง 163 เซนติเมตรเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้7เซนติเมตรนะมุมน้ำเงินนะเจ้าไซบ็อกอายุ18ปีรุ่นน้องนะคะส่วนสูงสูงกว่านะ170เซนติเมตรเป็นมวยมาจากเชียงรายนะเจอกับสมุทรปราการนะคะก็ การผ่านมวยของมุมแดงดูดีกว่านะ73ครั้งส่วนไซบ็อกนะ20ครั้ง มุมแดงเป็นมวยขวามวยไฟเตอร์นะคะส่วนไซบ็อกก็เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคู่นี้อาจจะไม่ครบยกนะบู๊ทั้งคู่นะคะ มุมแดงนะซ้อมที่โรงเรียนวัดทรงธรรมส่วนน้ำเงินนะซ้อมที่สคงกระพันจังหวัดเชียงรายน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56กิโล ส่วนน้ำเงินนะคะ55 กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงอยู่ที่ 114 ไม่เกิน 118 ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขา 116 ปอนด์นะคะส่วนมุมน้ำเงินนะเพิ่มเวท มาชกเวทหนึ่งนะส่วนใหญ่เขาชกเก่งที่ 112 ไม่เกิน 115 ปอนด์นะคะ ก็เจ้าคมพยัคฆ์ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะก็เป็นคนคนเดียวกันนะมุมน้ำเงินนะคะสไตล์การชกของมุมแดงเป็นมวยหมัดมวยบู๊ดุดันนะคะหมัดนี่โอ้ยหนูเห็นเขา ฟอร์มที่เขาชนะน็อกเจ้าอะไรนะ เจ้าเพชรอะไรนะที่อยู่สอเดชพันธ์คู่หนึ่งอ่ะ หนูก็ลืมชื่อนะคะโหดมากนะคะ ส่วนเจ้าไซบ็อกนี่ก็เคยเห็นผ่านตามาเหมือนกันการผ่านมวยแค่20 ครั้งวันนี้ได้เปรียบเรื่องความสูงนะคะก็เป็นมวยแบบว่าบู๊เหมือนกันนะคะ ก็มาดู3ฟอร์มล่าสุดของเจ้าสลันบองนะเคยชนะน็อกยก5เสาเอกเกียรติคมสิงห์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2นะ เมื่อเดือน2ปี67แล้วก็เดือน3ปี67มาชนะน็อกยก4เจ้าเสาเอกอีกครั้งนะที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือน4ปี67มาชนะคะแนนไซบ็อกสิทธิ์เจ๊ไก่เหรอ สิทธิ์เจ๊ไก่ อ๋อย้อนฟอร์มกลับไปเขาเคย ชนะเขาเคยชนะน็อกเจ้าเพชรบางโทงสอเดชพันธ์เขาชนะน็อกมาลวดนะคู่นี้หนูก็ติดตาติดใจมากชอบไปที่สลันบองนะคะจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ฟันธง ทีเด็ดศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่1นะคะ ชอบไปที่สิงห์ดำช5พยัคฆ์รายการต่อเนื่องกว่านะคะ ก็มองว่ามีรายการขึ้นต่อเนื่องนะคะฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะแต่ก็ติดตาติดใจหนูก็เป็นนักชกยอดนิยมคนหนึ่งนะก็ชอบไปที่สิงห์ดำค่ะช5พยัคฆ์จะเป็นฝ่ายชนะส่วนคู่2นะชอบไปที่รักดินแดงทีเด็ด99นะคะ ก็มาขึ้นรายการแทน อันนี้หนูเพิ่งได้มาจากใน Facebook น่าจะเป็นการอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะขุนไกรน่าจะถอนชกหรืออะไรสักอย่างนะหนูเลือกชอบไปที่รักดินแดงนะคู่นี้ฟอร์มสดทั้งคู่นะชนะน็อกมารวดเหมือนกันนะคะพี่เลือกเอาเลยพี่ชอบใครหนูเลือกรักดินแดงค่ะทีเด็ด99ส่วนคู่เอกนะก็เป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อยนะคะก็ชอบไปที่เพชรจักรจันทร์นะคะก็อยากเอาใจช่วยเขาเกิดสักทีนะคะ และคู่4ชอบไปที่สรันบองสอทรงธรรมนะเห็นแล้วติดตาติดใจดุดันมากๆค่ะฟันธง เรทล่าสุดนะคะก่อนชั่งนะคะคู่1เรทเปิดไปที่สิงห์ดำมุมแดงนะเป็นต่อ 3-2 และคู่2เรทเปิดไปที่ชาติพยัคฆ์เป็นต่อ 7-4 และคู่3เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินบุญชูเป็นต่อ 5-4 และคู่4เรทเปิดไปที่สรันบองเป็นต่อ 11-8 ค่ะก็คืนนี้ก็ดึกแล้วนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ชอบหลังชั่งนะคะเฮงเฮงรวยรวยมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะอย่าลืมนะคะรักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
สิมาจิกผู้ชายอีหยังเจ้าของบ่ได้งาม คือแม่ย่านี่ คือจั่งอั่น พญาขอมนี่ทุนละ สิมาแต่งตัวเป็นเด็กน้อยอิหยังหน้าเฒ่าว่าซั่นกูว่าแม่นย่าทวด ไปหาเคี้ยวหมากพู้น
เอ้ามักแล้วพออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่หลีเด้อพอสิได้บอกขอถามสามคำมักเบาฟังลำไป